สวัสดีครับวันนี้ร้านไพวันจะมานำเสนอจักรโพ้งJUKIนะครับผมเป็น โพ้งJUKIรุ่น MO6714S นะครับผมตัวนี้เป็น4เส้นที่ร้านมีทั้ง4เส้นและ5เส้นนะครับผม ตัวนี้เป็น4เส้นเป็นของ Made in Japan เป็นของแท้ญี่ปุ่นเลยนะครับเป็นรุ่น ตัวนี้เป็น รุ่นหัวสูง ปรับถี่ห่างง่ายปรับถี่ห่างกดปุ่มเลยครับนี่ครับกดปุ่มง่ายๆเลยไม่เหมือนรุ่น มันจะแตกต่างอีกรุ่นหัวเตี้ยรุ่นหัวสูงจะคนนิยมเล่นแล้วก็ตัวจากตัวนี้เราเปลี่ยนหน้าโต๊ะใหม่ ให้ ครับผม เรามาฟังเสียงนะครับผมตัวนี้เสียงนิ่มมากเลยนะครับผมตัวนี้เป็น4เส้น นี่ครับ นี่ครับตะเข็บใหญ่สวยแล้วตะเข็บด้านเข็บตัวได้ล่างนี่ได้บน นี่นะครับตะเข็บออกมาสวยใหญ่ดีแล้วก็ถ้าเราอยากจะทำเป็นตะเข็บเล็กตะเข็บโค้งริมภาชนะ ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับผม นี่ครับอันนี้เป็น4เส้นถ้าเราต้องการเป็น3เข็มก็ได้ก็แค่ถอดเข็มออกเข็มหนึ่งมันก็จะเป็นได้3เส้นแล้วตะเข็บมันจะเล็กลง นี่ครับผมเป็นตัวนี้เป็นของแท้ญี่ปุ่นนะครับผม ต้นนี้ นะครับเสียงนิ่มมาก